ครับ
โอ้วันนี้มากันอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้การ support กันแล้วก็ support โคโค่เลิฟอย่างหนาแน่นแบบนี้ค่ะ
เอ๊นะนี่คือความสุขจริงๆนะครับ เอาล่ะต้องถามก่อนเลยเพราะว่านี่คือเป็นการร่วมอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับโคโค่เลิฟที่คุณเบลล่าเลือกที่จะแบบว่าเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้
ค่ะ
ทำไมครับคุณเบลล่าครับ รู้สึกยังไงบ้างในวันนี้ที่มาเจอแฟนๆของคุณ
โอ้โห คุณป๊อปปี้มองไปสิคะว่าครอบครัวเราอบอุ่นขนาดไหนครอบครัวโคโค่เลิฟค่ะ
เอ๊
จริงๆค่ะคือรู้สึกดีใจทุกๆครั้งที่ได้มาร่วมอีเวนต์ โคโค่เลิฟ ก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่รู้สึกแบบอิ่มใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ การมาอีเวนต์กับ โคโค่เลิฟ ทุกครั้งเหมือนกันได้กลับบ้านมาหาคร่อบครัวเพราะว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวสุขภาพดี
นี โอ้โห โอ้โห ไหนฮะ ขอเสียงคนสุภาพดีหน่อยเร็ว รวมถึง ก่อนที่จะคุยแบบเป็นทางการคุณเบลล่าครับกระซิบบอกเราหน่อยได้ไหมว่าตอนเนี้ยจะมีผลงานอะไรให้เราได้รับชมกัน
ค่ะ อุ้ยถ้ากระซิบแล้วห้ามบอกใครนะคะ
อย่าให้ใครรู้นะฮะแต่กระซิบออกมาให้เราหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะเรารู้กันแค่นี้นะคะ
อืม
เออเราเล่นค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีละครนะคะ
<laughs>
เรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงทางช่องสามก็อีกไม่นานเกินรอแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากรอติดตามฝากรอ support ด้วยนะคะ support ละครเบล support เบลแล้วก็อย่าลืม support น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์โคโค่เลิฟด้วยนะ
เย้ โอ้โห รอติดตามด้วยนะครับก่อนอื่นเลยถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตให้คุณเบลล่านั่งก่อนได้เลย
ได้ค่ะ
นะครับเชิญนั่งเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยแบบเป็นทางการเลยเพราะว่าเรามีอีกหลายๆท่านนะครับที่วันนี้เนี่ยจะขึ้นมาเล่าถึงน้ำมะพร้าวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โคโค่เลิฟไปด้วยกันนะครับลำดับนี้นะครับเราขออนุญาตนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญครับท่านนี้นะครับเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทยูนิคอร์นคอน
ค่ะ อุ๊ยนั่งก่อนเลย
sumer กรุ๊ปจำกัดนะครับเป็นอาจารย์ประจำที่คณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงเป็น advisor ที่ปรึกษา thesis นิสิตจำนวนมากและเป็นนักวิชาการที่มีผลงานระดับประเทศและนานาชาติครับนะฮะ ทางฝั่งนู้นเลยครับอาจารย์ครับท่านอาจารย์ครับขออนุญาตนะฮะนี่เลยนะฮะ ดังนั้นนะครับเขาอยู่กับเราแล้วนะครับศาสตราจารย์กิตติคุณดรอัชราจันฉายนั่นเองครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอาจารย์ของเราด้วย นี่นะฮะคุณเบลล่าฮะ ผมเชิญให้คุณนั่งได้เลยฮะขออนุญาตนะฮะโอ้
ค่ะที่ ที่ฉันนั่งไปแล้วรอบนึงค่ะ
อาจารย์ ต้องก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับในเมื่อเราครบทุกคนแบบนี้แล้วขอพูดคุยสักหน่อยถึงโคโค่เลิฟหรือการดื่มน้ำมะพร้าวในทุกวันถามท่านอาจารย์ก่อนเลยว่าท่านอาจารย์ครับ มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงที่ยังดูแข็งแรงสดใสมีพลังแบบนี้ในทุกๆวันครับ
เอ่อคุณป๊อปปี้ลองเดาสิคะอาจารย์อายุเท่าไหร่
โอ้ยอาจารย์เรื่องตัวเลขเดาเดี๋ยวก็คนบอกว่าเฮ้ยไปลามปามอาจารย์หรือเปล่าประมาณหกสิบอ่ะเต็มที่เพิ่งเกษียณอ่ะ
อาจารย์ดัดฟันยังวัยรุ่นแบบว่า สี่สิบห้า พอ
สี่สิบห้า อ่ะคุณมิวคุณมิวว่าเท่าไหร่
ถ้าพี่เบลล่าบอก สี่สิบห้า ผมให้ สี่สิบสอง เลยครับ
อ่า สี่สิบ
ตอนนี้อาจารย์เกษียณมาแล้ว สิบเจ็ด ปี
สิบเจ็ดปี
นะคะสิบเจ็ดปีแล้วเพราะฉะนั้นเดาอายุได้นะคะ
เจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ
โดยประมาณถ้าเกษียณมาแล้วใช่ไหมฮะสิบเจ็ดปีเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจะเจ็ดสิบเจ็ดปีนี้
โอ้โห ทุกคนยังวัยรุ่นไหมฮะ ยังวัยรุ่นอยู่นะ
งานเจ็ดชั่วโมงนะคะแล้วก็นอกนั้นก็คือ เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่าโอ้นี่อาจารย์เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
ติดตามคุณเบลล่าว่าคุณเบลล่าเป็นใครมาจากไหนแฟนคลับชอบคุณเบลล่าด้วยเรื่องอะไรก็คืออ่านเพื่อที่จะเป็นการทำให้สมองเราได้คิดได้สามารถติดตามข่าวสารได้
โอ้ค่ะ ค่
อันนี้ก็คือนะ
อืม
ะ
คะมีอาหารสมองอาหารกายอาหารใจ
อืม
นี่
โอ้แต่ว่าขอเสริมนะคะคืออาจารย์ดูแลตัวเองดีมากๆจริงๆอะค่ะแล้วก็แบบดูสวยสมวัยอะค่ะ
นี่ ครับ นี่เห็นไหม
อืมดูดีจริงๆค่ะ
ด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดนะแต่ยังทำทุกอย่างยังคงแบบศึกษายังคงแบบค้นคว้าแล้วก็จำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ยังมีช่วงเวลาเล่นโซเชียลเหมือนพวกเรานั่นแหละถูกไหมคุณมิวอยากเสริมตรงไหนไหมฮะ
ผมผมรู้สึกว่าตอนนี้มองอาจารย์เป็นไอดอลเลยนะครับ
อืม
คือคือวันหนึ่งถ้าผมอายุเท่านี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะสามารถแบบเหมือนแข็งแรงได้ขนาดนี้หรือเปล่าเพราะปัจจุบันแค่เดินก็เหนื่อยแล้วครับ
เออ <laughs> แค่นั่งตุ๊กๆรอเมื่อกี้ยังเหนื่อยเลยนะฮะคิดดู
จริงผมก็รู้สึกเหนื่อยแล้วแต่อาจารย์ดูไม่เหนื่อยแล้วดูแข็งแรงมากๆเลยครับผม
เออ นี่เห็นไหมอาจารย์ครับขออนุญาตนะฮะแชร์ กิจวัตรประจำวันของเราว่าอันนี้ผมอยากรู้สำคัญมากเลยการดื่มน้ำมะพร้าวทุกวัน มีความสำคัญไหมเอาตรง
เอ่อเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีน้ำโคโค่เลิฟนะคะอาจารย์ก็ดื่มน้ำมะพร้าวจาก
ๆครับ
จากลูกนะคะเพราะฉะนั้นก็ลำบากในการที่จะต้องไปเฉาะมะพร้าวต้องให้สามีทำ
อืม อ่า
แล้วบางทีซื้อมะพร้าวมาก็เนื้อแข็งเกินไปน้ำเปรี้ยวไปตอนนี้เราได้มาตรฐานในการผลิตเลยว่าทุกล็อตที่เราผลิตนั้นเป็นน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีน้ำตาลมีประโยชน์ต่อคุณต่อสุขภาพของเราตั้งแต่หัวจรดเท้า
อืม ครับ อืม
พอทราบไหมคะว่าทางด้านหัวคืออะไร
น่าจะต้องเป็นเรื่องของความจำไหมฮะถ้าเรื่องผมไหมเรื่องเรื่องผมอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เอ่อด้านทางด้านด้าน
เอาหัวเราะอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่ละมีคนหัวเราะแสดงว่าผมตอบผิดละ
โอเค ทางด้านสมองใช่ไหมคะพวกเราเรียนหนักๆพวกเราอยู่ในวัยเรียนในวัยทำงานแบบนี้ต้องใช้สมองมีความเครียดมากเพราะฉะนั้นควรดื่มน้ำมะพร้าวอย่างต่ำวันละกล่อง
อืม
นะคะวันละขวดอันนี้ก็คือทางด้านอาหารสมอง
ครับ
ถัดไปจากสมองก็ลงมาที่หัวใจนะการดื่มน้ำมะพร้าวนี่ทำให้หัวใจสามารถที่จะมีการเดินเส้นเลือดเน็ตก็แข็งแรงในการที่จะบำรุงหัวใจเราได้
หัวใจ อื
นะคะ
ม
ถัดจากหัวใจก็ลงมาที่อะไรคะกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อแขนขาแบบนี้ก็ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อแข็งแรงเนี้ยเหมาะสำหรับพวกอยู่ในวัยนี้เลยนะคะเป็นนักกีฬานักกีฬาทั้งหลายนี่ก็ต้องมีกล้ามเนื้อแข็งแรงจากกล้ามเนื้อลงมาก็คืออะไรคะ
นี่ กระดูกอะกระดูกครับ
กระดูกนะคะถ้าอาจารย์จินตนาตอบถูกเลยนะคะว่าสิ่งสำคัญกระดูกก็ต้องแข็งแรงด้วยเพราะวัยอาจารย์นี่ก็คือเป็นวัยที่กระดูกต้องดูแลแล้วเพราะฉะนั้นกระดูกก็ดีถัดไปก็คือมีพลังนะคะในการทำงานในการที่จะทำกิจกรรมทุกอย่างได้อย่างดีอันนี้คือประโยชน์ของน้ำมะพร้าว
อืม อืม อ่าเห็นไหมครับว่าประโยชน์ของน้ำมะพร้าวคือมีเยอะมากๆ แล้วก็อาจารย์บอกเลยนะว่าดื่มทุกวันดีทุกวันจริงๆ คือต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านอาจารย์บอกแล้วว่าเสริมเรื่องสมองเรื่องกระดูกใช่ไหมครับ แต่ผมว่าเรื่องหัวใจน่าจะไม่ต้องแล้วมั้งครับ ใช่ไหมฮะสำหรับทั้งสองท่านคิดว่าน่าจะ ยังจำเป็นอยู่ไหมฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะที่ผมถามไม่เฉยที่ผมถามไม่เฉยนะฮะถามเขาเลยดีกว่าคุณเบลล่าครับ
ค่ะ
ตาลอยๆนะฮะวันนี้นะฮะขอโทษนะฮะที่แซวนะฮะต้องขออภัยนะฮะถามสักเล็กน้อยแล้วกันครับเบลล่าครับว่าการดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันของเราเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากขนาดไหน
โอเคค่ะ ค่ะ โอ้คืออันดับแรกเลยเพิ่มความสดชื่นในทุกๆวันให้กับตัวเราเลยค่ะคือเบลอะเป็นคนที่ต้องค่อนข้างดูแลเรื่องของหุ่นเรื่องของสุขภาพและอะไรต่างๆองค์รวมใช่ไหมคะคือทั้งภายในภายนอกนั่นแหละแต่ว่าคือ
อืม
บางทีเราอยากจะดื่มน้ำอร่อยอร่อยสดชื่นสดชื่นแต่เราไม่อยากดื่มน้ำหวานอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยน้ำมะพร้าวอ่ะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเพราะว่าน้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์โคโค่เลิฟไม่มีการเติมน้ำตาลเพิ่มเติม
นี่
รสหวานที่คุณได้เป็นรสหวานธรรมชาติค่ะแล้วที่สำคัญคือดีกับหุ่นแน่นอนคือไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออ อ่า
เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะแล้วก็เขามีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆ antioxidant ที่จะช่วยแบบสุขภาพองค์รวมของเราเลยฉะนั้นคือดื่มได้ทุกวันแล้วก็ที่สำคัญแม้ว่าผู้หญิงสาวอย่างเราจะเข้าใจว่าเป็นประจำเดือนห้ามดื่มน้ำมะพร้าวอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าความจริงแล้วน้ำมะพร้าวสามารถช่วยลดการอักเสบได้ด้วยค่ะเพียงแค่ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะดื่มได้ทุกวันยืนยันนะคะ
อ๋อ เออ อันนี้โอ้โหปรบมือฮะ ชัดเจนมากคือเราเคยมีวิธีความเข้าใจกระบวนการคิดที่แบบว่าอ้าวถ้าคุณเป็นประจำเดือนอยู่อาจจะไม่เหมาะในการดื่มน้ำมะพร้าวซึ่งอันนี้เราเข้าใจกันผิดอยู่
ใช่
เนาะรวมถึงผู้ป่วยเบาหวานหลายๆท่านด้วยเพราะว่าอาจจะกังวลเรื่องของโอ้น้ำมะพร้าวเนี่ยน้ำตาลเยอะเวลาทานเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ค่าน้ำตาลชูดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ อืม ความจริงเขาน้ำตาลต่ำมาก
นี่เห็นไหมแล้วเป็นน้ำตาลจากผลไม้ด้วยยังไงก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าการทานของคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของอาการต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ด้วยนะครับนี่คือคำแนะนำดีๆจากคุณเบลล่าเนาะฝากสำหรับโคโค่เลิฟให้กับแฟนๆทุกคนเขาได้แบบดีมีสุขภาพที่ดีทุกวันแบบเรา
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยครับท่านอาจารย์ก่อนเชิญครับท่านอาจารย์
โอเคนะครับพวกเราทุกคนการที่จะทำงานได้ดีนั้นต้องมีพลังต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเสริมให้สุขภาพแข็งแรงก็คือเราต้องดื่มเครื่องดื่มที่มีคุณประโยชน์ต่อเรานะคะเพราะในเครื่องดื่มที่น่าจะเป็นทางเลือกของเราทางเลือกสุดท้ายก็คือโคโค่เลิฟค่ะ
เอ๊ ปรบมือ แล้วมาฟังดีกว่า brand ambassador กันบ้างนะครับคุณเบลล่าครับเชิญครับ
ค่ะ ในฐานะ brand ambassador นะคะ ขอฝาก Coco Love ด้วยนะคะ น้ำมะพร้าวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำมะพร้าวไทยผลิตโดยคนไทยนะคะ เพื่ออยากให้คนไทยจะได้ดื่มน้ำมะพร้าวที่ดีแล้วก็แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ฝากสนับสนุน Coco Love ด้วยนะคะ รวมถึงคนต่างชาติด้วยนะคะ อยากดื่มน้ำมะพร้าวไทยต้อง Coco Love ค่ะ
นี่ เอาล่ะคุณมิวครับเนื่องจากเราเพิ่งค้นพบในวันนี้เลย
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆของคุณครับเชิญครับ
ก็อยากอยากจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นสมาชิกใหม่ของ Coco Love นะครับ
โอ้ย
เพิ่ง เพิ่งลองชิมเมื่อกี้นี้เลย รู้สึกสดชื่นมากจริงๆ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยต่อไปนี้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีอาจารย์กับพี่เบลล่าเป็นไอดอลด้วย ในการดื่มน้ำมะพร้าวทำให้ร่างกายของเรา
เออ
healthy แล้วก็สุขภาพดีครับผม
นี่ปรบมือ เมื่อกี้ต้องบอกว่าคุณมิวบอกไปแล้วนะว่าขวดหนึ่งอาจจะไม่พออยากขอแบบเยอะๆเลยได้ไหมไม่มีปัญหาครับขออนุญาตนะฮะทุกท่านครับเชิญยืนขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ของเรานะครับจะมอบของที่ระลึกให้กับคุณเบลล่าคุณมิวแล้วก็ผมนั้นเป็นโชคเป็นผู้โชคดีได้รับด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นนะฮะเดี๋ยวเราให้พี่ทีมงานทุกคนนะครับเก็บภาพสักเล็กน้อยนะครับวันนี้อ่าท่านอาจารย์ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมยืนตรงนี้นะ อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับ เอาละนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับทางโคโค่เลิฟนะครับเขามอบให้เป็นกระเช้าเลยให้เราได้กลับไปดื่มทุกๆวันแบบนี้นั่นเองนะครับถึงจะผิวดีออร่าพุ่งขนาดนี้แล้วดื่มน้ำมะพร้าวโคโค่เลิฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปอีกก็จะยิ่งผิวดีขึ้นไปอีกสุขภาพดียิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับนี่ อ่าเดี๋ยวมีมองกล้องไหนนะครับอยากเก็บภาพบอกเรานะ ทั้งสองท่านนะครับขยับทางขวามือตัวเองเล็กน้อยครับโอเคสวยงามครับ เอาล่ะช่วงนี้นะเดี๋ยวขอให้เก็บภาพสักเล็กน้อยนะ อ่าระหว่างนี้นะครับแฟนๆทุกคนอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้กับเราด้วยนะครับ Love yourself drink for your health นะครับ แฮชแท็กงานของเราในวันนี้นะให้แฟนๆได้เก็บภาพได้พูดคุยกัน นะฮะ โอเค นะครับขอบคุณนะครับมา เดี๋ยวท่านต่อไปนะครับคุณมิวครับเชิญครับพี่เบลล่าขออนุญาตยืนตรงนี้ก่อนนะครับ มาเลย บอกว่านี่คือการพูดคุยที่ทำให้เราได้รู้จักกับน้ำมะพร้าวของคนไทย ทำเพื่อพวกเราทุกคนนะครับผมมั่นใจเลยว่าน้ำมะพร้าวจะมีประโยชน์ต่อพวกเรามากๆและถ้าคุณเลือกเป็นโคโค่เลิฟด้วยไม่มีการเพิ่มน้ำตาลเข้าไปนะครับเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติจากน้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มั่นใจได้เลยความอร่อยแบบนี้นะครับนี่ แต่ขออีกหนึ่งท่านนะครับ สวยงามมองก่อนนะฮะกล้องไหนนะครับอยากถ่ายยกมือบอกเรานะครับ เอาละโอเคขออนุญาตนะครับพี่มิวครับขอบคุณครับพี่มิวยืนนี่ก่อนนะครับมาผมผมขออนุญาตนะฮะไปรับไปรับด้วยพิธีกรโอ้โห
ระหว่างนี้ดิฉันเป็นพิธีกรให้ก็ได้ค่ะเชิญเชิญคุณป๊อกกี้นะคะรับ กระเช้าจาก ท่านอาจารย์ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ หักหักค่าตัวนะคะหักค่าตัวด้วยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับคิวถัดไป เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะ สองนิ้วค่ะสองนิ้วโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสื่อมวลชนทุกคนค่ะ หารนะคะหารครึ่งนะคะ
มาตายแล้วนะฮะขออนุญาตนะครับถ่ายภาพรวมสักเล็กน้อยนะครับผมมานะฮะ ขออนุญาตนะฮะถ่ายภาพรวมนะครับสักเล็กน้อยนะครับผมมา อ่าไปถึงเก้านะครับนี่เลย สามท่านสามท่านสามท่าน ขยับมาทางซ้ายเล็กน้อยครับโอเค อ่าเชิญเลยครับแหม คุณเบลล่าเป็นพิธีกรผมตกงานได้เลยนะฮะวันนี้นะเราบอกว่าพิธีกรเราสวยสักขนาดนี้นะครับ เออให้เก็บภาพสักเล็กน้อยนะครับเรียบร้อย อ่าเล็กน้อยครับขยับมาทางซ้ายมือเล็กน้อยครับ เอาล่ะมองกล้องเลยนะครับ โอเค อ่าขออีกหนึ่งภาพครับสุดท้าย เอาล่ะมองกล้องนะครับโอเคครับขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับคุณเบลล่าคุณมิวมากๆนะครับเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะฮะเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนๆคงจะแบบอดใจรอ อดใจรอสักครู่เดียวนะฮะเพราะว่าเราจะมีโชว์พิเศษจากอีกหนึ่งท่านที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขามานั่งตุ๊กๆมาโชว์ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวอดใจรอสักครู่ฝากแฮชแท็กของ เชิญเลยครับอ่าขออนุญาตนะฮะ
ผิดด้าน <laughs> ด้านนี้
นี่ด้านนี้นะฮะขออนุญาตนะฮะแหมผายมือฝั่งนู้นออกฝั่งนี้นะฮะตกใจเลยนะครับคุณเบลล่าครับเชิญ
<laughs> เชิญครับจริง
ค่ะ
ครับผมมาเข้าตรงกลางเลย
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
พี่เบลล่าถามสักเล็กน้อยนะว่าปกติเป็นคนที่แบบชงเครื่องดื่มเองทำอะไรเองโดยแบบมีเมนูพิเศษหรือเคล็ดลับอะไรในการแบบจะชง
ค่ะ คือตอนเนี้ยกระแสมัทฉะเขามาแรงใช่ไหมใคร
เพียวมัทฉะ
ใครๆก็มีแบบที่ชงมัทฉะชงเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบังเอิญวันหนึ่งไปคิดค้นสูตรมาก็คือเรามีน้ำมะพร้าวแท้โคโค่เลิฟอยู่แล้ว
เออ เออ
เราลองเอามา mix กับมัทฉะดู อร่อยมาก
เอาละอุ้ย
วันนี้ก็เลยมาในเมนูโคโค่เลิฟมัทฉะกรีนทีค่ะ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้แนะนำเราหน่อยเพราะแฟนๆผมเชื่อว่าจะได้เอาไปทำตามที่บ้านได้เวลาเราดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันเนี่ยบางทีอาจจะมีแบบอยากเปลี่ยนเมนูบ้างอยากทำตามบ้าง
ค่ะ ใช่ไหม โอ
วัน้นี้ทั้งคุณเบลล่าและก็พี่มิวของเราทำมาคนละเมนูเลย
ค่ะ ใช่
ครับ
มีชื่อเมนูไหม
มาขิงกันเลยเมื่อกี้ไงคะ
อ๋อ
โคโค่เลิฟมัทฉะกรีนทีค่ะนี่คือชื่อแล้ว
อันนี้ของคุณเบลล่าไง
อันนี้เขาแนะนำแล้วเขา
นี่คือชื่อแล้ว
ผม
แนะนำแล้ว
ไม่ผมถามคุณเบลล่าแล้วไง
มาเอาเอาใหม่เอาใหม่โคโค่เลิฟมัทฉะกรีนทีขยี้ใจ
อ่า
โอเค
นี่ขาดตรงขยี้ใจไงผมเลยถามเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่
แต่คุณมิวคุณต้องมีบ้าง
ต้องมีขยแบบขยี้ใจเหรอ
ผมเชื่อว่าคุณต้องมี ไม่ไม่ใช่เอาชื่อเมนูก็พอไม่ต้องขยี้ใจเหมือนเขาก็ได้ครับ
<laughs> เอาชื่อเมนูก่อน คือของพี่พี่เบลล่าเนี่ยไปทางมัทฉะแล้ว
อืม
ของผมเป็นไทยสไตล์เลยครับผม
โอ้โหอย่างนั้น
ใส่มะนาว
ใส่มะนาวเลยเออ
<laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นฝรั่งหน่อยเป็น honey lemon
อืม honey lemon
เป็น coconut honey lemon ขยี้ใจ ถึงไม่พ้องแต่อยากใส่คำว่าขยี้ใจ
โอเคเลยได้
ให้มีหน่อยใส่
เป็นอิสระคนไทยแปลว่าอิสระ
ให้มีหน่อย อิสระอ่ะ
อิสระอีกแล้วนะครับอ้าวถ้าอย่างนั้นวัตถุดิบหลักๆเลยที่พี่เบลล่าจะใช้รวมถึงวันนี้ไหนๆก็มีอุปกรณ์ครบแล้วจะโชว์การทำมัทฉะแบบถูกวิธีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ แบบเลยคือเอาเอาจริงๆแล้วแต่จริตของแต่ละคนละกันบางคนเขาชอบแบบไม่มีฟองเขาก็จะต้องวนไปในทิศเดียวกันไอเราอ่ะมันสายซาดิสเรามันแบบขยี้อย่างนี้เลยใช่ค่ะเพื่อเรารู้สึกว่าตัวมัทฉะเขาจะแบบแตกตัวดีแล้วแบบเข้ากันดี
เออ ครับ อ่ะยี่เลย อ่า
อ่าแล้วแต่คนชอบแต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะพระเอกของเราน้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์โคโค่เลิฟขาดไม่ได้ค่ะ
นี่นะ นี่นะครับผมอ้าวถ้าอย่างนั้นผมว่าไม่รอช้าดีกว่า
ค่ะ
เริ่มค่อยๆทำไปให้เราได้ดูตามขั้นตอนเลย
ได้เลยค่ะก็ส่วนผสมก็คือง่ายมากๆอยู่แล้วนะคะก็สำหรับเออในหนึ่งที่นะคะเราก็จะใช้มัทฉะหนึ่งช้อนก็คือเป็นนี่ถ้าถ้าใส่มัทฉะเขาก็จะมีช้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ อืม หนึ่งช้อนเท่านั้น ครับ
เราก็ตักขึ้นมาอย่างนี้เป็นหนึ่งช้อนอย่างนี้ค่ะ
เออ
เราอะใส่เข้าไปในถ้วยมัทฉะแบบนี้
ครับ
อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำร้อนเข้าไปค่ะ
นี่ เติมน้ำร้อน
เติมไม่ต้องเยอะนะคะเติมพอให้เขาแบบขยี้แตกตัวได้
เออ
แล้วเสร็จแล้วถ้าใครที่มีไม้ชงแบบนี้เราก็จะใช้ไม้อย่างเงี้ยคือขยี้เลยบางคนจะใช้ว่าเป็นตัว M หรือเป็นตัว W อะไรอย่างเงี้ยคือแบบซิกแซกซิกแซกซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าจะได้ฟองนิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ถ้าใครไม่มีอันเนี้ยสามารถใช้ช้อนปกติได้เลยอ่าก็จะอาจจะยากนิดนึง
อืม ได้หมด ได้ฟองเป็นเทคนิคเฉพาะตัว ครับ นี่ เขาอาจจะเพิ่มการแตกตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใช้ช้อนอาจจะได้ไม่มากเท่าแต่ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อ่า นี่ทีนี้เราก็ขยี้เลยเป็นสไตล์ของเรา
นี่ เออระหว่างนี้ฮะคุณมิวถ้าจังหวะไหนที่พี่เบลล่าอยากให้ช่วยเรียกความช่วยเหลือได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะอ๋อบางคนเขาอาจจะชอบเติมน้ำผึ้งแต่เบลอะรู้สึกว่าความหวานจากน้ำมะพร้าวพอแล้วสำหรับเบลใช่
เอ อ อืม เออ การไม่เติมน้ำตาลอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีกว่า
ค่ะ ใช่
นั่นเองนะนี่
นี่ก็ขยี้เลยก็แป๊บเดียวก็จะได้แล้วค่ะ
แป๊บเดียวก็แตกตัวแล้วสำหรับตัวมัทฉะที่เป็นผงตอนแรกนะครับพอโดนน้ำร้อนเข้าไปโดนขยี้อีกหน่อยก็สามารถที่จะออกมาเป็นน้ำมัทฉะที่มีความหอม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถึงตรงนี้นี่เริ่มได้กลิ่นแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ฝากน้องมิวเติมน้ำแข็งกับน้ำมะพร้าวโคโค่เลิฟให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่าเติมน้ำแข็งครับนี่นี่
ขอบคุณค่
อ่า
นี่อ๋อ
ะ
ผมมีนี่อยู่ปึ๊บ
นี่ เออ เพราะว่าช่วงอากาศร้อนแบบนี้การทานเย็นๆน่าจะมีความสุขมากกว่า
มันสดชื่นกว่าไออากาศร้อนอยู่แล้ว
เออ นะครับดีเดี๋ยวเรามาดูนะว่าขั้นตอนของโคโค่เลิฟจะมาตอนไหนตอนนี้คือค่อยๆทำไปก่อนสำหรับตัวมัทฉะ
ค่ะ ใช่
นะครับ
ก็จะเทเอ่อพอใส่น้ำแข็งเสร็จปุ๊บก็จะใส่น้ำมะพร้าวโคโค่เลิฟลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
อ๋อ
top ด้วยมัทฉะอยู่ด้านบน
นี่อ๋อ
อ่า มันก็จะเป็นแบบสีมัทฉะสีเขียวที่แบบไหลลงไปซึมผสมกับน้ำมะพร้าวโคโค่เลิฟเพื่อแบบอืมมันจะแบบเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
อ๋อ
นี
อืมนี่
่
มาเดี๋ยวคุณมิวเขาจะเทน้ำมะพร้าวโคโค่เลิฟ รอไว้เลยเทลงในแก้วไว้เลย เพราะว่าต้องบอกว่านี่คือจริงๆนะสำหรับคนที่ดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันอยู่แล้ว
น้องมิวค่ะ ไม่มีพื้นที่ชาเขียวเลยค่ะ กะจะให้ดื่ม
น้ำมะพร้าวช่ำๆครับผม
น้ำมะพร้าวอย่างเดียวเลย ขอขออนุญาตดูดน้ำมะพร้าวออก
โอเคครับ
แก้วนี้กินเองอยู่แล้วเนาะ
เอากินเองอยู่แล้วครับ
ขอโทษครับ
โอ้โหเทไม่เผื่อพื้นที่มัทฉะเลยนะครับพี่บิวของเรานะ โอ้โห นี่นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ดื่มโชว์ซะเลย
ถึงโชว์เลย
นะครับประมาณนี้ถือว่าให้มีพื้นที่ในการเทมัทฉะด้วยอ่าทุกคนเก็บภาพนะฮะนี่โอ้โห
โอ้สวยงาม
นี่ เพียวมัทฉะ พร้อมกับน้ำมะพร้าวโคโค่เลิฟ
ดิฉันก็ดูดเยอะไปอีกแล้วค่ะ ไม่มีความพอดีเลยเราสองคนอันนี้ค่ะก็จะได้เป็นสี layer แบบนี
นี่ ่เป็นไงสวยไหมปรบมือ
สวยงาม
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆให้ค่อยๆให้น้ำมัทฉะค่อยๆซึมลงสู่น้ำมะพร้าวนั่นเองนะฮะนี่คือเมนูเคล็ดลับที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านนะฮะ
ง่ายมากค่ะง่ายมากจริง
ง่าย นี่ดื่มโชว์ซะด้วยนี่
ๆ สุดๆค่ะ อร่อยมากค่ะ
สุดๆนี่นี่คือเคล็ดลับของคุณเบลล่านั่นเองนะครับเรามาดูทางฝั่งของคุณมิวบ้างดีกว่า
อ่า
คุณมิวครับคุณมีเคล็ดลับการชงชาอะไรแบบเขาบ้างไหมฮะ
ครับ คือถ้า part detail เนี่ยเราให้พี่เบลล่าไปแล้วครับผม
เออ
ของผมจะเป็นสายบูนิดหนึ่ง
โอ้อุ้ยโอ้โห
นี่
นี่คือเครื่องปั่น
เครื่องปั่น
คุณจะมาปั่นโชว์วันนี้เลย
เฮ้ยมันมันทำงานแล้วเหรอ
ยังยังยังฮะยังยังฮะ
โอเคครับผม
เปิดแล้วนะฮะเปิดสวิตช์ไปเรียบร้อยนะครับ
เป็นคนตกกระจายกับอุปกรณ์เครื่องครัวนิดหนึ่ง
<laughs> นะฮะอ่ะ
ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
มีอะไรบ้างวัตถุดิบของเรา
มันร้อนมากเลยตอนนี้
อ๋อเอาถอดเลยครับมาขออนุญาตฮะพี่มีขออนุญาตนะครับ เออเอาละ นี่นี่บนเวทีเลยนะฮะเมื่อกี้ก็ดื่ม ผมก็เลยจะถามเลยว่าคุณจะเอาเครื่องปั่นไปทำอะไรฮะ
เราก็จะเอาคือเราต้องการทำเป็นสมูทตี้ครับผม
อืมอ๋ออยู่ฝั่งนี้โอ้โห
อ๋อ
อุปกรณ์ที่เขาแหวกไงปกติเราเปิดข้างบนนี่เปิดจากท้าย
ที่ที่บ้านไม่ได้ใช้อย่างนี้
เออ เออ
ไม่ได้ผิดที่เรา
ไม่ได้ผิดที่เรา
ไม่ได้อยู่ที่เรานะฮะ
ผิดที่เครื่อง ครับผม
อ่ะหลังจากนั้นขออนุญาตนะพี่นิวครับอ่ะนี่ฮะ
จะลงไหมอ่ะ
รู้เลยว่าทำอาหารเก่ง
นี่ แหม รู้เลยว่าไม่ค่อยได้ทำฮะเอาจริง
อ่าโอเค
อ่าได้อยู่ เฮ้ยน้ำแข็งไม่มา
น้ำแข็งนะฮะ นี่อ่ะค่อยๆเคาะนี่ อ่า เป็นวิธีที่ทำตามได้แต่ถ้าไม่ทำตามจะดีกว่านะฮะแบบนี้นะฮะเพราะว่าที่บ้านอาจจะมีอุปกรณ์ที่ใหญ่กว่านี้
แต่เดี๋ยว
แล้วก็ไม่ปิดฝาด้วยนะฮะ
อ๋อยังไม่
ไม่
นี่ยังไม่ใส่น้ำมะพร้าวตอนนี้เหรอคะใส่ทีหลังเหรอหรือว่าใส่เลย
ไอ ใส่เลยครับผม
อ๋อใส่เลย
เอาแล้วใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
นี่ที่ผมยังไม่ใส่อ่ะผมฝากพี่เบลล่าช่วยช่วยริน
รอบนี้
โอเ
ให้หน่อยนะครับ
รอบนี้พี่เบลล่าใส่บ้าง
ค
ดูซิจะใส่ให้มีพื้นที่ของมะนาวบ้างไหม เรามาดูกันสิมาเออ
คือคือตอนนี้พี่ๆข้างหน้า
รินแบบรินแบบอย่างเงี้ย
เออ
อ่าสวยงามสวยงาม
เห็นไหมล่ะ brand ambassador เวลาเขารินก็ต้องเห็นโลโก้กันด้วยนะเป็นเรื่องปกตินะ
จริง
เออ
ตอนนี้แบบพี่ๆข้างหน้าลุ้นมากเลยครับว่าผมจะทำเสร็จหรือเปล่า
นี่ <laughs> เขากลัวคุณจะทำหกมากกว่าทำเสร็จนะฮะตอนเนี้ย
จริง
นะฮะ
อ่าได้
อ่าหมุนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าพอเอามาปั่นแล้วจะออกมาเป็นยังไง
เราหมุนแน่นๆเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับผมอันนี้บอกใครฮะ
บอกผมเองนี่แหละ
บอกตัวเองไว้ก่อนนะ <laughs> อ้าวมา
หนึ่งสอง
จับเครื่องไว้
น่าน่าจะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สามปุ๋ย
หมุนไหมฮะต้องหมุนไหมฮะ
หมุนหมุนล็อกก่อนนะหมุนล็อก
ตกกระจาย
อ๋ออ๋อ ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวนะ เราต้องล็อกไหมคะทีมงาน
อ๋อล็อกปุ๊บหมุนเลยเหรอ
อ๋ออ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคเปิดได้เลยค่ะเดี๋ยวนะปลั๊กมันไม่อยู่ใกล้ไปใช่ไหม
อ๋อ อ๋อมันเป็นการกดแล้วกดแล้วมันจะปั่น
อ๋อมันเป็นการกดแล้วหมุน
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
โอเคงั้นกดค้างไว้เลยได้ค่ะ
ทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมอยู่ค่ะพร้อมเลย
พร้อมฮะ เรามาตกใจ
พร้อมเลย
เอาเลยมิวเอาเลย
ไปพร้อม เรามาตกใจไปพร้อมกันฮะ
พี่เบลล่าอยู่ไกลๆเหมือนกันนะครับหนึ่งสองสาม
เออ
ได้อยู่
โอ้โห สุดยอด
เฮ้ยดูดีดูดี
โอ้โหปรบมือ
สุดยอ
มีคำถามมีคนสงสัยว่าน้ำข้างล่างเนี่ยเข้ากันแล้วน้ำผึ้งเข้ากี่โมง
ด
น้ำผึ้งข้างบนเนี่ยเข้าเข้าร่วมกับเขาไหมตอนนี้
เออน้ำผึ้งไม่ค่อยเข้าร่วมเท่าไหร่
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหยิบมาแล้วเราเขย่าเพิ่มได้
ได้เลย
เฮ้ยต้องสุดยอดเลยทีมงานอ่ะสุดยอดค่ะ
นะฮะ
item มาให้แบบว้าว
ใช่ไหมนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเทลงแก้วแล้วลองชิมโชว์สักหน่อย
บนล่างก่อนบนล่างเอออ่า
เออ
แล้วมันก็จะกลายเป็นแก้วสมูทตี้ต่อได้เลย
โอเค
อ่าเราเล่นมุกแหละ
เล่นมุก
เราเล่นมุกแน่
และอย่างหนึ่งที่ไม่เข้าใจเลย
แหม คือ
ทุกเรื่องที่ผมเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นละครหรือหนัง
ๆค่ะ
ชอบให้ผมทำอาหารเก่ง
อ่า
ทุกเรื่องเลย
ผมใช้ความพยายามมากเลยในการ
เรามีความเป็นแบบครอบครัวไงเราเป็นคนผู้ชายอบอุ่นอย่างนี้ชอบทำอาหารไง
ครับผม เหงื่อแตกหมดเลยตอนนี้ ครับ
อ้าวมาค่อยๆนะฮะเดี๋ยวให้คุณบิวได้เท ลงในแก้วอ่ะผมขออนุญาตหยิบแก้วนี้ออกก่อนนะอ่ะโอเคปิดสวิตช์ด้วยนี่ อ่ะนี่
ว้า
เออ
ว
ไม่ธรรมดานะ
ดูดีดิดิฉันขอชิมด้วยค่ะ
โอ้โห
ฉันขอชิมด้วย
เป็นเกียรติมากๆคุณเบลล่า
เป็นเป็นเกียรติกับผมมากๆเลยครับ ที่พี่เบลล่าขอเอง
เออ นะลองดู
เพราะว่า
แล้วลองแชร์
อันนี้ไม่เคยไม่เคยชิม
อืม เดี๋ยวให้ดูซิว่ารสชาติจะออกมาอร่อยขนาดไหนนี่คือเคล็ดลับพิเศษเลย
พี่เบลล่าใช้หลอดนี้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะได้
โอ้โห แหม
มาเรามาลองกันเลย
ลองดูนะฮะ
เออจะ เขียวเล็กน้อย Cheers ค่ะ Cheers
นี่ เก็บภาพนะฮะเก็บภาพ ดูซิว่าจะช่วยในเรื่องความสดชื่นได้จริงไหม
เฮ้ย โอเค
นี่เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่คือเซอร์ไพรส์ไง เราไม่คิดว่าน้ำมะพร้าวจะมาผสมมะนาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออ แล้วมันจะเข้ากันถูกไหม
แต่มันดีมากทุกคน
เอออ้าวคนทุกคนเชื่อไหม
ไม่แต่ประเด็นคืออะไรทำไมทำไมทุกคนขำ
เออ
มันมันเป็น
พี่เบลล่าเชื่อไหมอันนี้พูดตรงๆนะพี่แสดงมากี่เรื่องจังหวะพี่เมื่อกี้ ดูตาลอยที่สุดเลยเมื่อกี้ พี่ดูแบบเอ๊ะมันจะบอกเขายังไงดีว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอย่างเงี้ย
มันโอเคดิโอเคเนาะ
มันโอเคจริง
โอเคมันสดชื่นมากอยากให้คุณป๊อปปี้ได้ชิมแต่เสียดายมันหมดแล้วค่ะ
เออ เอ้ยน่าเสียดายหมดซะก่อน
โอ้แย่เลยไม่น่า
ๆจริง
นี่เห็นไหมอร่อยจริงนะอ้าว
ขโมยมากินเลย อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
พี่มิวเป็นยังไงเมื่อกี้ดื่มไปแล้วเป็นไงบ้าง
สดชื่นครับ
อืม
ผมว่าไม่ไม่ได้ผิดอะไรเลย ผิดผิดที่ผมเนี่ย <laughs> ผมว่าไอ้
<laughs>
ไอ้น้ำผึ้งเนี่ยแหละครับที่มันขาดหายไป
อ๋อ
คือถ้าถ้าเราตีน้ำผึ้งดีๆมันอาจจะแบบมีความหวานที่เพิ่มมากขึ้น
อ่า
นี
แต่อันนี้ก็แบบว่าเปรี้ยวสดชื่นดี
่
ใช่เปรี้ยวสดชื่น
นะเหมาะกับเหมาะกับ summer อยู่อ่
อืม
ครับ
าแล้วก็ที่สำคัญก็แบบเหมือนมันมีเขาเรียกว่าวิตามินแร่ธาตุเยอะแล้วแถมยังได้วิตามินซีเพิ่มจากตัวน้ำมะนาวอีกด้วยอ่า
นะครับ เออเห็นไหมนี่คือเคล็ดลับนะทุกคนสามารถไปทำตามที่บ้านได้ง่ายไหมฮะ ง่ายนะง่ายนะเพราะว่าผมว่าการทำมัทฉะนี่ก็เป็นเทคนิคที่อาจจะมีความเฉพาะหน่อยแต่ละสูตรแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันรวมถึงวิธีการทำน้ำมะพร้าวที่มีความผสมน้ำมะนาวกับน้ำผึ้งเข้าไป
ครับ
ยากแค่ตรงปั่นน้ำเท่านั้นเองนะฮะคุณสามารถทำตามกันได้เช่นเดียวกัน
ยากต้องปัน
ครับ
ยากยากตรงปั่นน้ำแต่ตอนชงเนี่ยไม่ยาก
<laughs> ผมคนอื่นเขาอาจจะไม่ยากก็ได้
<laughs> อ่ะงั้นฝากให้แฟนๆไปทำตามกันที่บ้านหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเบลคิดว่าน้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์โคโค่เลิฟอะเอาไป mix กับอะไรได้เยอะมากๆเลยแบบ คุณลอง create ดูก็ได้ว่าแบบเอ้ยเราเอาไปผสมกับอาจจะผลไม้ต่างๆที่คุณชอบฝาลงไปก็ได้แบบแอปเปิ้ลมะละกอบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นเหมือนน้ำน้ำที่เขาเขาชอบกินกันอะเรียกว่าน้ำอะไรที่เขาใส่ผลไม้เข้าไปอย่างเงี้ย
อืม mix fruit เหรอ mix fruit เหรอ
ไม่ใช่ mix fruit อ่ะ
น้ำผลไม้รวม
สมูทตี้
ไม่ใช่อ่ะ
fruity smoothie
ก็นั่นแหละประมาณนั้นค่ะ
<laughs>
คือประมาณว่าเขาอ่ะเข้ากับอะไรได้หลาย ๆ อย่างมาก รวมถึงอ่ะอาจจะกาแฟคอกาแฟเอาไปผสมกาแฟอร่อยนะ
อืม เออของกาแฟก็ชอบ ใช่ของกาแฟ
ใช่ หรือจะมาเป็นมัทฉะแบบเบลก็ได้เพราะว่าจะช่วยเพิ่มเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เออก็จะไม่มีแบบมี antioxidant อย่างเงี้ยค่ะช่วยเรื่องแบบการชะลอวัยสำหรับ่สาวๆที่แบบอยากดูแลตัวเองให้สวยงามอย่างนี้ค่ะ
ครับ นี นี่ปรบมือ อย่างที่ท่านทุกท่านทราบนะว่าในชาเขียวเนี่ยเขาก็มีสารคาเทชินต้านอนุมูลอิสระให้เป็นอย่างดีด้วยดัง่นั้นเนี่ยแฟนๆสามารถทำตามกันได้ของคุณมีสำคัญนั่นก็คือเครื่องดื่มน้ำมะพร้าวแท้
ใช ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโคโค่เลิฟนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับให้คุณเบลล่าและก็พี่มิวถ่ายรูปตรงกลางกับเราหน่อยนะครับรวมถึงจะเชิญผู้บริหารขึ้นมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ทีมงานของเราได้เก็บ
ได้เลยค่ะ
โต๊ะตรงนี้ด้วยนะครับมาเชิญทั้งสองท่านนะครับยืนอยู่ตรงกลางได้เลยอย่าลืมนะครับแฟนๆทุกคนฮะฝากเมนูพิเศษไปแล้วนะครับอย่าลืมโคโค่เลิฟนะครับให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีในการทานน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวันขอเสียงปรบมือด้วยนะครับมา ฝากแฮชแท็กด้วยท่านขึ้นมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีนี้นะครับวันนี้ผมป๊อปปี้นะครับต้องบอกว่าให้ทุกท่านมีความสุขร่วมกันในเวทีนี้ครับขอบคุณครับ
เก็บภาพความประทับใจกันต่อนะคะ และนี่ก็คือ brand ambassador และก็แขกรับเชิญคนพิเศษของเราจากน้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาโคโค่เลิฟขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านค่ะ ลำดับต่อไปนะคะที่ฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ คุณรัชนีตีรานุรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อสินค้า